สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอลำคู่ขวัญนะคะ ตอนนี้นะคะต้นอ้อก็จะพาทุกคนนะคะ มาทานข้าวเที่ยงพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้บอสรัชนีกับ ลุงพลนะคะ แล้วก็หลายๆท่านนะคะ แม่จำลองแล้วก็วรชัยสอนศิลป์นะคะ แล้วก็พี่ตีนะคะพี่ตีอาจารย์ตีนะคะ ผู้ที่ทำ arrange เพลงองค์ปู่ปาริจิตนะคะ วันนี้เราจะมาทานข้าวร่วมกันนะคะ จะอร่อย เยอะไหมโอ้แมนก็เอิญมาอีหยังก่อนสีแสบหลายบ่ <laughs> สีแสบหน่อยแสบหลายกับไปเบิ่งพร้อมกันเลยค่ะ
เขาใกล้สิกินเบิดแล้วเพิ่นยังมาเฮ็ดเล่นอยู่
ไปกินข้าวไปกินข้าว
ตื่นมากินแต่ของครับร้อยร้อยเที่ยวแล้วมั้งครับ
สวัสดีค่ะทุกคนมากินข้าวเที่ยงกันกับลุงนะคะ วันนี้กับบอสรัชนีนะคะ
ไม่ยังวะ
อีหยังแม่
นี่ครับ น้ำบ่เหยียบน้ำบ่ครับ คือดอกงาบ่
ก้อนหิน หินหน่อย
มันเป็นหยานออกดอกบ่
หินหน่อย
สวัสดีค่ะ ลุงวันนี้กินข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยง
ก็เศร้าครับ
เจ้า เมื่อใดเจ้าสิไปดำนา
ไป
ก็แล้วกิจกรรม
วังเยี่ยม
ไป
หน้าเจ้าคือเจ้าว่าเจ้าหยอดก็คือดำบ่ดีนี่
โอ้ยไอ้ที่เป็น
ทั้งหยอดทั้งดำบ่
ไอ้ที่ยอดอะบ่เกี่ยวกับอันหน้าอัน53ไร่อะบ่เกี่ยวกันเด้
ป้าหน้าเจ้าทั้งหมดนะ53
อืม
แม่นที่จะดำนะ53ไร่
ไร่ มรดกคือหลายแท้
ฮะ
มรดกเจ้าคือหลาย
โอ้ยหน้าตัว
อยู่อมม่วงบ่แม่เฮาไปอยู่อม
ฮะ
เฮ็ดหน้า
ม่วงบ่
เฮ็ดหน้าน้องแม่หน้าน้องแม่23ไร่
อันยังบ่ทันได้ปันกันบ่
ปันแล้วหน้าแม่ผมก็30ไร่กับพี่น้อง6คนเด้
เออแล้วของเจ้าผู้เดียวไหม
4ไร่ครับ
นึกว่า50ไร่
โอ้ย
กัน 50ไร่เราคอยเสียกันสิเลียได้เดี๋ยวนี้
เรียกยังเนี่ยเรียกยังครับเรียกยัง
นะเลียแข้งเลียขา
เรียกแข้งเรียกขาโอ้ย
แม่จะเป็นเลี่ยขา
เลียหยัง
มันสิมี
เลียแข้งเลียขาเอา50 ไร่
ไผสิมีปานนั้นโอ้ย
ฮะ
อืม
แต่ผมเป็นนั่น กับนั่นพยาบาลสิมีน้ำเขาอยู่ดอก
จักแล้วต่อไปมันอาจสิแม่น
โอ้ยอย่าเว้าลุงเป็ดนั่นแหละแฮงบ่มีเลย
เป็นสมัยกี่มีครับ
เอาอีหลีบ่คะลุง
สมัยกี่คนเป็นกำนันพยาบาลถือว่าเป็นคนที่
โอ้เป็นคนที่ล่ำซ้ำบ่ค่ะอืม
ครับเพราะเขามีเงินเด้เขามีเงินเดือนมาแต่สมัยกี่เนาะแต่เงินเขาใส่เงินสลึงเงินบาทเด้ครับ
อืม อืมค่ะ
บัดนี้เรียกตั้งไม่เบิดเล่นบ่
ก็ค่ะเดี๋ยวนี้นะมันบ่ได้แล้วครับผู้ใหญ่ก็บ่ได้ดอก
บ่ย่ำเรียกบ่ย่ำเรียกตั้งไม่เลย
จังว่าว่านี่ละ
อายุเจ้า 45 บ่
จังว่าอ้อว่านี่ละ
ครับเนี่ย
โอ้
นั่นแหละ
เอออาเชิญค่ะ
ตรงกันกับเลข
กินข้าวค่ะอาเชิญบอสนั่งเลย
เพราะว่า
เลขสิออก
ค่ะ
สมัยก่อนนะถ้าผู้ใหญ่บ้านมีเงินเดือนสมมติว่าเงินเดือน400 500มันเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
กินกินกินข้าวเขาเบิดแล้ว
อ่ะกินข้าววันนี้กินข้าวอ่ะพี่ตี
ครับผม
แล้วผู้ใหญ่บ้านกำนันสมัยก่อน
นั่ง
ไปกินแล้ว
เขาซื้อที่ไปได้ครับที่มัน
ครับ
อ
ถือได้กี่คือที่บ่ได้แพงนะครับ
ื ม ค่ะ
แต่ว่า
ตกลงสิกินข้าวหรือสิถ่ายกล้องเดี๋ยวนี้
ที่
ทายกิน
คือยากแท้
ที่มันมาเปลี่ยน
ทาย <laughs> แม่อย่าปาก
ใหม่เลยครับเขาก็คนหนึ่ง
อายุกินสิถ่ายให้
แม่อย่าปาก
มีพื้นที่ได้ไม่เกินคนละ5ไร่หรือ50ไร่อะเด้
อื
ผมมีหลายๆก็ต้องได้
ม
หาพี่หาน้องมาแบ่งเอาได้ครับบ่ได้เลยเขาไม่ให้ถือ
แจกแจก เขาให้แจก
อืม
ครับ
ให้แบ่งปัน
ให้แบ่งไปญาติญาติเกี่ยญาติทุกคนนะเป็นญาติพี่น้องกันนะ
อ๋อ
5 หรือ 8 นาทีด้วย
20 30 ต้นก็ต้องเอาไปเอาซื้อลง50 ไร่50 ไร่
กันบ่มีหมองลงเอาลงปีก็ได้เด้อ
เอาแปด
แม่
ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านผมอยู่ดอก
ตาใส่แว่นบักใหญ่ยังแนมบ่เห็นอยู่
ผู้ใหญ่บ้านเก่าบ้านผมนะ
ว่าถามว่าจะเอาแปดหรือเอาห้า
เอาแป้ครับเอาแป้
แปดทันที
ครับผม
กินรับประทาน
เชิญจากพี่สิง
อีแม่
ให้กินทั้งรับประทานครับ
แป้นะ
จะมากินมาม่า
กินแล้ว
ตัก
สิกิน
มาโลด
มาเผื่อได้นี่
กินโลดลุงไม่ต้องห่วงยายหรอกแก่แล้วเขากินจนอายุ56เลย เจ้ากินแล้วเขา
เพิ่นกินแล้วแต่ก่อนหมู่เพิ่นเลยบ่อยาก
เจ้าอย่าว่าแก่ๆเด้อ
แก่
เครียดเด้
คนมีอายุเนาะ
เอ้คนเกคนมีอายุน่ารัก ทานข้าวเที่ยงกันค่ะทุกคน
สว ไปเอาผ้าครับไปเอาผ้าบนน้องบอย
อืม
โทรมา แต่พวกกักโตครับ
ก็เหมือนกับโตจะย่านไปเลยอ๋อไปพี่เหน่ง
ไปกับพี่เหน่งกับเมเดย์ครับ
ทอดปลา
แม่แม่หาไม่เจอ
อืม
ไปกับพี่เหน่งกับเมเดย์
ทอดปลาส้มค่ะมาเด้อพี่น้อง
พา
อ
เด้อกินกล้วยด้วย
แม่ไปเอาผ้า
ืม
กัน
มาผมเบิด
มารับประทานข้าวนะคะ
อร่อยมากนะคะ ปลาส้มฝีมือใคร
คือได้ตากล้องดีเถอะวะ
ฝีมือใคร
FC ก็ส่งมาให้
ฝีมือ
อืม
แต่พี่นัทเป็นคนทอด
แล้วคือเหรอ
พี่เพชรเออพี่เพชร พี่นัทเพชร
กินข้าวห่มผ้ากินปลาห่ม
อร่อยมาก
อืม
ถ้วยมากินกล้วย
เราเฮ็ดไว้พอดีค่ะอยู่เฮาติดต่อเราทัน
ผมว่ามันจะน่าจังไว้เลยเนี่ย ปลาสมเห็นมา
คนมันจังหวะดี
คอยนี่ละสั่ง
ครับ
พี่มักมากคือปลาส้ม
เรามาปลาสม
ครับ
มันลาบปากถึงว่า
อืมเป็นตาแซ่บหลายเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหดูนะคะปลาส้ม ทอดปลาส้ม
มาพี่อ๋อ
พี่อ๋อ
พี่อ๋อพี่อ๋อมากินข้าว
มา
มาครับผม
บอ พี่หมา เป่ามา
มากินน้ำกัน มากินน้ำเดว
มาพี่อ๋อมา กินน้ำเดี๋ยว
กินน้ำเดียว
เบาอยู่นี่เบิ้ลผู้ใต้จะคนเลย พี่อ๋อเชิญค่ะมาจริงๆจังพี่อ๋อมา
เรียกผู้ไทย สหายเป็นคนเหนือผู้ไทย
บ่เอาดอกมาให้กินบ่ให้เอา
สหายในน้ำแต่ที่แท้ก็เป็นป้าคือเก่า สหายก็คือในช่องนะคะไม่ได้ลาบบาล่วงจนขนาดนั้น เจ้าหันเบิ่งคอยนะเด้อ
ให้คนอื่นเขาล่วงซะ
เป็นตาสั่งแท้
เอาไว้ล่วงเอาให้คนอื่นล่วงซะดอก
นะคะ
มาพี่อ๋อมา
ให้ตาสาล้วง
เอาเลยเอาเลยกินอะไรครับเนี่ย
ไม่เอา
กินปลาสม
ปลาส้มพี่อ๋อเชิญ
เอ้าผสมไผ่เนี่ย
อันนี้บ่ 3,000นะ
ปลา
แม่นแล้วนี่เดี๋ยว
ปลาส้มใครส่งมานะ ลุง FC
FC ที่อะไรเนาะส่งมาน่ะ ก็ส่งมาเยอะอยู่
อืม
ของแกทำเองเนาะ
อันไหนเอาไปเข้าไปนั่ง
ขอบคุณ FC นะคะเขาบอกว่านี่เป็นสิ่งที่พี่โปรดปรานมากเลยนะปลาส้ม
บอ อืมใช่
ชอบอร่อยมากชอบ
ดีอร่อยไหมพี่ตี พูดจากใจจริง จริงมาก จริงๆเลย
แหม
พี่อ๋อมากินด้วยกัน
พี่ตีมาแล้วทุกคนก็จะมีอัลบั้มเป็นของตัวเอง
ผมกินแล้วครับผมกินแล้วครับ
ที่ไหนมา
กินกับเมียครับ
นี่กรัชนีนะ
<laughs> ใช่ไหมคะพี่ตี
กระชาย
น่
อันนี้เป็น
ขาว
าน
พี่
กระชายดำ
ครับ
ไหมพี่อ๋อพี่ตี
กระชายขาว
ที่แจกไปเมื่อกี้เนี่ยกระชายขาว
บอกว่าพี่ตีมาแล้วทุกคนก็จะมีอัลบั้มเป็นของตัวเองแม้กระทั่งพี่อ๋อเองนะ
กระชายดำมีหน้า อะไรล่ะมันก็กินได้สมุนไพร
กระชายขาว
เตรียมเพลงไว้เยอะๆให้มันอันนั้นจริงๆก่อนแล้วค่อยมาเปิดคอนเสิร์ตคู่กันเปิดคอนเสิร์ตเพลงที่พี่มีเนี่ยให้มันครบถึง
ได้ยังครับ เดี๋ยวกินข้าวก่อนครับ
มาที่รัก
มากินข้าวกับทอดปลาส้ม
คนนี้
แล้วก็โรยด้วยอะไรอ่ะ
พี่เอ็มเดอร์ค่ะ
แย่งในอื่นด้วยนะ
อ๋อค่ะแต่พี่เอ็มเดอร์เขาแยกบ้านแล้วเขาไปขอหม้อไฟแยกมาอยู่ฝั่งนี้แล้วค่ะ
โรยด้วยเครื่อง อ๋อ
อืม
พี่เอ็มเด้อ ขอถามหน่อย
เอาวันนี้กาแฟไม่มาเนาะโอ้พลาดเลยเนาะ
ที่ห้องมีห้องว่างไหมขออยู่ด้วยคน
ค่ะ ขอ
เนอะมีอะไรนะ
เดี๋ยวให้เสร็จก่อนบ้านเขามีห้องว่าง
ถามเขาว่า
เอ็มเดอร์
ไหมขออยู่ด้วยคนนี่จะ
จะให้มาพัก
จะให้อ้อ
ฝาก
เอ็มเดอร์
มาอยู่
เอ็มเดอร์
มนุษย์อวกาศไว้สักตัว
กำลังทำอยู่
ให้อยู่ด้วยหน่อยนะคะ
ถ้าเกิดว่าว่างเดี๋ยวจะให้ไปพัก
เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมต้นอ้อตอนนี้
เดี๋ยวจะให้
เป็นเด็กเหลือขอ
แขกลุงพัก
เเหลือขอค่ะมีไม่มีใครเลี้ยงค่ะเลยจะ
เด็ก
อ่ะ
มาอาศัยบ้านกกอกอยู่นะคะ
มันมีตู้สองตู้ครับไป
เว้ย
ก็อีกตู้หนึ่งจะให้แขกไงก็ถ้าลุงมีแขก
เมื่อเช้าพี่ทำคลิปเปิดใจแกเขาไม่ได้เลย
ไม่มา
ก็
เออพี่คิดเต็มที่พี่คิดมาตั้งนานว่าแกสองคนเป็นแฟนกันนะนี่
บอ
เดี๋ยว
นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ
แขกอินเดียเหรอ
พี่กินมาตั้งนานใช่ไหมครับ
อ๋อสั่งเดี๋ยว
เออพี่เพิ่งมาเปิดใจเขาวันนี้แหละ
ตอนนี้
นี่ผู้บงการ
แขก
โอ้นี่วงการ
อินเดีย
นี่โปรดิวเซอร์ที่มาเขาส่งมาที่ไหน
ไอเอ็มเดอร์แกทำห้องน้ำข้างหน้าบ้านเลย
ค่ะทุกค น ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ
คือมันสะดวกกับคนมาพัก